สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม สวัสดีพี่น้องปองปายยามแรกนะครับผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่กับบรรยากาศอ่า ท่าเรือประมงตำบลบางทรายนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ บรรยากาศดีวิวสวยนะครับ ช่วงยามเย็นนะครับ ข้างหน้าเราจะเป็นสะพานใหม่ชลบุรีนะครับ โอ้แสงสวยนะครับช่วงนี้ อยู่กับ ช่อง YouTube โอ้ช่วงนี้จัดเต็มนะครับสำหรับช่อง YouTube ของเรานะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้นำเด้อครับพี่น้อง <laughs> เรากลับมาแล้วนะครับ ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้นะครับพี่น้อง ตรงนี้จะก็จะเป็น ท่าเรือประมงนะครับ ที่จอดเรือนะครับ ของชาวประมงตำบลบางทรายนะครับ ก็จะเหมือนจะเป็นทางออกมาจาก ชายฝั่งในหมู่บ้านนะครับ ลมเย็นสบายนะครับส่วนมากคนจะมานั่งเล่น อ่ะ มานั่งกินลมชมวิวนะครับ ส่วนข้างหน้าตรงนี้จะมีมานั่งนะครับสำหรับอ่า นั่ง อ่ะดูบรรยากาศได้นะครับ สิบแปดนาฬิกากับอีกสามสิบห้านาทีนะครับ เวลานี้ ตรงนี้จะเป็นรถของบางทีก็รถของชาวประมงนะครับมาจอดอยู่นี่ สามารถขับรถเข้ามาได้นะครับ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ได้หมดนะครับ อ่ะ ภาพอาจจะดูครึ้มๆหน่อยนะครับ ตอนนี้มันแบบ อ่ะบรรยากาศกำลังจะมืดค่ำนะครับ ตรงนี้จะมีไฟส่องสว่างนะครับ สามารถมานั่งได้ตลอดนะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับ คนเยอะนะครับ ช่วงยามเย็น ข้างหน้าตรงนั้นจะมีเอ่อสนามเอ่อสวนสาธารณะนะครับ บางคนก็มาออกกำลังกายนะครับ วิ่งออกกำลังกายแล้วก็เดินมาทางนี้ได้นะครับ วันนี้พาชมบรรยากาศ สามร้อยแปดสิบ องศาเลยก็ว่าได้นะครับผม <laughs> สามร้อยหกสิบ องศานะครับ สามร้อยแปดสิบ ไม่มีนะครับ พูดเล่นนะ ปกติทุกวัน อังคารหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้จะมีตลาดนะครับ ช่วงยามเย็น อ่ะ ใครจะมากินข้าวกินปลามานั่งเล่นได้หมดนะครับ หรือจะมาจีบสาว ก็ได้เหมือนกันนะครับ บรรยากาศดีวิวดีนะครับผม แต่ที่นี่ลงเล่นน้ำไม่ได้นะครับ น้ำกำลังขึ้นนะครับผม ข้างหน้านู้นจะเป็นสะพานใหม่ชลบุรีนะครับ รถเยอะนะครับโซนนี้ วันจันทร์นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ เก้า กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม วันจันทร์มืดมือครับพี่น้อง
เอาแป้งมาทาเสื้ออีกแล้ว
วันนี้เรามากับเจ้าเวฟร้อยสิบไอถึงไหนถึงกันเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้เป็นไทยเรียบร้อยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ